โอเค วิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย นะฮะหรือว่า x bar เนี่ยใส่สัญลักษณ์ไปจะได้คุ้นๆนะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือว่า x bar เนี่ย วิธีการหาหาอย่างไรครับผม ก็คือหาตามสูตรเมื่อกี้ใช่ไหม sigma x i i เท่ากับหนึ่งถึง n แล้วก็ส่วน n เท่ากับ x bar นะครับ เห็นไหม
ครับ
เอ่อจากอันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นสมการนะเพราะนั้นพี่สามารถเขียนว่า sigma x อันนี้พี่ย่อเลยนะ sigma x ก็เลยเท่ากับ n x bar อันนี้โอเคไหม
ครับ
อันนี้คือสูตรแล้วฮะ อันนี้คืออีกหนึ่งสูตรคือมันมีสองสูตรคือสูตรบนเนี่ยคือหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะฮะ ส่วนสูตรล่างเนี่ยเอาไว้หาผลรวมเขาเรียกว่าผลรวม ของ x โอเคไหม ผลรวมของ x คือ sigma x ก็ไม่มีอะไรเอาสูตรบนมา n มันหารอยู่ย้ายไปกลายเป็นคูณอ่ะเท่านั้นเองนะฮะเท่านั้นเอง ซึ่ง ไอ้เจ้าผลรวมของ x เนี่ยมันประยุกต์ใช้ได้หลายๆเรื่องเลยครับ ประยุกต์ใช้ได้ได้หลายๆเรื่องเลย หนึ่ง ใช้ในเรื่องของการให้น้ำหนักครับให้น้ำหนัก ถ้าที่เราจะเจอตอนนี้ครูบางทีเขาจะพูดว่าหา จี แพ เอ ครับ G P A X เคยได้ยินไหมเคยทำไหม
ไม่คุ้น
ไม่คุ้นนะอ่าแปลว่าอาจจะยังสอนไม่ถึงนะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังคร่าวๆนะ เออเวลาที่เราเรียนหนังสือเราต้องมีเกรดถูกปะ
ครับ
อ่าอย่างเทอมที่ผ่านมาเราได้ได้เกรดเท่าไหร่ครับ
เกรดยังไม่ออก
อ่าก่อนหน้านั้นล่ะครับ
สามเจ็ดห้าครับ
สามจุดเจ็ดห้า อ่า น้องรู้ไหมว่า สามจุดเจ็ดห้า มาได้ยังไง
ไม่ค่อยแน่ใจ
ไม่ค่อยแน่ใจอ่าได้ครับ สามจุดเจ็ดห้า มาจากวิธีการคิด จี พี เอ เอ็กซ์ นะครับ คือเวลาที่เราคิดเนี่ยนะ เออ เราต้องรู้ว่าในเทอมนั้นน่ะเรียนวิชาอะไรบ้างครับอ่ะสมมุติว่าในเทอมนั้นเรียนเอาพี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะเรียนสามวิชาเรียนคณิต แต่ในความเป็นจริงเรียนเยอะกว่านี้ใช่ป่ะ เรียนวิทย์ อ่ะเรียนภาษาไทย อ่ะอังกฤษด้วยก็ได้อ่ะเรียนสี่วิชาสมมุตินะฮะ จริงๆโรงเรียนเรามีศิลปะมีสุขศึกษามีพละมีอะไรอย่างนี้ด้วยถูกไหมพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้ถูกไหม ป่ะป่ะใช่ป่ะ นะฮะอ่ะในแต่ละวิชามันจะมีหน่วยกิตครับเช่นคณิตศาสตร์แน่นอนมีสามหน่วยกิต วิทยาศาสตร์สามหน่วยกิตภาษาไทยอาจจะเหลือแค่สองภาษาอังกฤษอาจจะสองสมมุตินะ เวลาที่เราได้เกรดเกรดสูงสุดที่เราได้ได้เท่าไหร่ครับ เกรดเกรดสูงสุดที่เราได้แต่ละวิชาได้เท่าไหร่ครับเกรดเต็ม
สี่ครับ
และเกรดต่ำสุดนะฮะ
ศูนย์ครับ
ศูนย์นะฮะแต่ที่ผ่านมายังไม่เคยได้ศูนย์ถูกไหม
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนไหนก็จะไม่ให้ศูนย์กับเด็กคนไหนนะครับอันนี้เป็นธรรมเนียม <laughs> รู้ป่ะ รู้ป่ะ
ก็รู้ครับ
ก็รู้ใช่ไหม
เมื่อครับครูเคยบอกอยู่ว่าไม่มีเด็กคนไหนได้ศูนย์ที่ตัวเรา
ใช่เออ แต่โรงเรียนเรามีคนได้เกรดหนึ่งไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหมต่ำสุดได้เกรดอะไรโรงเรียนเนี่ย
ต่ำสุดนี่คนที่น่าจะมีก็น่าจะ ประมาณเกรดสอง ไม่ก็หนึ่งจุดห้านะครับน่าจะประมาณ
สองนะ หนึ่งจุดห้าอ๋อมีมีแบบจุดห้าด้วยเหรออ๋อ โอเคหนึ่งจุดห้าหรือสองนะที่ต่ำสุด หนึ่งไม่มี
ครับ
อ่า คืออย่างนี้ฮะโรงเรียนมัธยมอ่ะให้เกรดศูนย์นักเรียนไม่ได้ เพราะมันจะหมายถึงว่าโรงเรียนสอนห่วยซึ่งเขาจะไม่ยอมรับนะฮะ <laughs> ว่าเขาจะสอนห่วย ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงจะสอนห่วยจริงนะครับ ยังไงทุกคนต้องผ่านขั้นต่ำสุดคือเกรดหนึ่งนะครับ ความหมายคือถ้าเกิดนักเรียนเรียนไปไม่รู้เรื่องเลยสอบก็ตกคะแนนก็ทำไม่ได้เดี๋ยวครูจะให้ซ่อมมา แล้วท้ายที่สุดก็จะได้เกรดหนึ่ง โอเคไหม ในเมื่อระบบมันเป็นอย่างเงี้ย เราเราเป็นนักเรียนที่เก่งที่ตั้งใจเป็นนักเรียนที่ดีอ่ะเพราะนั้นเกรดหนึ่งเกรดสองจะไม่ได้อยู่ในสายตาที่เราอยากได้เราจะต้องได้สามสี่นะอ่ะสมมุติว่า เราเรียนคณิตศาสตร์เก่งมากเลยเราได้เกรดสี่ วิทยาศาสตร์เราก็ได้เกรดสี่ ภาษาไทยเราได้เกรดสองแล้วกันเราไม่ค่อยตั้งใจเรียนเพราะเราคิดว่ามันง่าย <laughs> เนื่องจากว่าเราเป็นคนไทยเราคิดว่าภาษาไทยมันง่ายเราเลยไม่ตั้งใจเรียนความเป็นจริงคือมันยากนะฮะ ยากไหมโรงเรียนเนี่ยสอนภาษาไทยยากไหม
ไม่ยากขนาดนั้น
เออไม่ยากขนาดนั้นนะอ่าไม่ไม่เป็นไรนี่เลขสมมุตินะอ่าอังกฤษก็แบบอ่าก็ตั้งใจเรียนนิดหน่อยแต่ว่ามันก็อาจจะยากว่าเป็นภาษาต่างประเทศเอาเกรดสามไปอ่ะ เวลาที่เราจะคิดเกรดเฉลี่ยจากสี่วิชาเนี่ยครับทำยังไงฮะอ่า ทำยังไงฮะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะ ถ้าโดยปกติแล้วเราทำอย่างนี้ได้ไหมเอามาบวกกันเลยสี่บวกสี่บวกเท่าไหร่วะสองบวกสามแล้วก็หารด้วยสี่ได้ไหมฮะ
น่าจะได้
น่าจะได้ใช่ไหมอืม คำตอบคือไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เหตุผลที่ไม่ได้เพราะว่า มันมีหน่วยกิตที่มันไม่เหมือนกันฮะ เห็นปะ
ครับ
มีหน่วยกิตที่ไม่เหมือนกัน ความหมายของหน่วยกิตคือวิชาคณิตศาสตร์มีผลมากกว่าวิชาภาษาไทย วิชา วิทยาศาสตร์เองก็มีผลมากกว่าวิชาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ เพราะว่าน้ำหนักหรือว่าหน่วยกิตของวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์มันคือสาม ส่วนไทยกับอังกฤษมันคือ สอง เก็ตยัง
ครับ
เพราะนั้นคิดอย่างนี้ไม่ได้ครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องพยายามหา เอ็น เอ็กซ์ ก่อนฮะ พยายามหา ซิกมา x ของแต่ละตัวก็คือ เอ็น เอ็กซ์ ก่อน พยายามหา เอ็น เอ็กซ์ นะฮะ โดยการที่เอามาคูณกันครับ ก็คือสามคูณสี่ สามคูณสี่ สองคูณสอง แล้วก็สองคูณสาม อันนี้โอเคไหม
ครับ
อืม เอาคนหลบมาข้างนี้ นะฮะ พยายามหา เอ็น เอ็กซ์ ก่อน นะครับ เมื่อได้ เอ็น เอ็กซ์ แล้ว ค่อยเอามาบวกกันครับ แล้วก็หารด้วยจำนวน n ทั้งหมด ซึ่งในที่นี้ต้องเป็นหน่วยกิตทั้งหมดครับ ก็คือ สามบวกสาม บวกสองบวกสองครับ จบถึงจะได้คำตอบที่เป็น จี พี เอ โอเค
ครับ
การคิดอย่างเงี้ยเราเรียกว่าวิธีที่หนึ่งคือการคิดแบบให้น้ำหนักหรือว่าเวทน้ำหนัก เพราะในการเรียน แต่ละวิชามีหน่วยกิตไม่เท่ากัน โอเคไหม
ครับ
งั้นพี่ย้อนถามหน่อย ที่เทอมก่อนนู่นน้องได้ สามจุดเจ็ดห้า เนี่ยแปลว่าได้เกรดสี่เกือบทุกวิชาเลยถูกปะ
เกือบครับ
เออมีวิชาไหนได้เกรดสามหรือเกรดสองบ้างไหมฮะ
ออกแบบและเทคโนโลยีกับภาษาไทยครับประวัติศาสตร์เลย
จำได้ไหม เออสามวิชานี้ได้เกรดสามใช่ไหม
ครับ
โอเค พี่เล่าให้ฟังประสบการณ์ของพี่สมัยพี่อายุเท่าน้องเนี่ยอยู่มสองเหมือนกันนะนะฮะ เอ่อตอนนั้นตั้งใจเรียนหนังสือมากเลยคือแบบขยันนะอ่านหนังสือในห้องสมุดอะ หมดทั้งชั้นนะฮะที่เป็นหมวดวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าเป็นคนชอบวิชาวิทยาศาสตร์นะ อ่านหมดเลย เอ่อทั้งหนังสือที่เป็นวิชาการแล้วก็หนังสือความรู้รอบตัวและนิยายวิทยาศาสตร์ด้วย <laughs> อ่านหมดเลยทั้งชั้นนะครับ เอ่อ ผลก็คือทำให้เทอมนั้นของพี่ได้เกรดสี่ทุกตัวเลย ยกเว้นวิชาเดียวที่ไม่ถนัดคือศิลปะ ยังจำได้เลยครูให้วาดลายไทย ซึ่งโอ้ยยากมากวาดไม่เป็น เราก็เอากระดาษลอกลายมาแปะแล้วก็ลากเส้นตาม แล้วก็แบบเขียนแล้วก็ยึกยึกยือยือมันก็ไม่สวยอ่ะเออ ลงสีก็ไม่สวย เพื่อนๆลงสีแล้วก็เป็นแบบ เหมือนเป็นสีทองอลามเปล่งปลั่งอะไรเงี้ยแต่พี่ลงสีเป็นเขียวๆอะไรก็ไม่ไม่สวย ได้เกรดสองครับวิชาศิลปะ แต่ว่าศิลปะหน่วยกิตมันน้อยมันแค่สองหรือว่าหนึ่งหน่วยกิตเท่านั้นเอง เทอมนั้นพี่ก็เลยได้ สามจุดเก้าสี่ ครับ สามจุดเก้าสี่ เกือบเกือบเต็มสี่เลยอืม นะ ประมาณนั้นเห็นปะ การที่เราทำเกรดสองในวิชาที่หน่วยกิตมันน้อย มันก็ไม่ได้เป็นลดเกรดเราเยอะ นึกออกยัง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะวางแผนการเรียนหนังสือว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเทอมนี้ผมจะเอาเกรดเท่าไหร่ สามจุดเจ็ดห้า สามจุดแปด อะไรเงี้ย ผมก็ต้องเก็บตัวที่ หน่วยกิตมันเยอะๆอ่ะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรพวกเนี้ย ให้ได้เต็มให้ได้สี่ ส่วนบางวิชาที่ไม่ถนัดก็ต้องพยายามทำให้ได้สามหรือ สามจุดห้า ใช่ไหม อาจจะมีวิชาหนึ่งได้สองก็อาจจะเป็นไปได้ เห็นไหมฮะประมาณนี้ แต่แต่บอกไว้ตรงนี้เลยนะว่า สำหรับเด็กมัธยมนะน้องๆมัธยมเนี่ย เอ่อ เกรดที่พึงจะได้คือสามกับสี่เท่านั้นนะครับ สาม สามจุดห้า สี่ ถ้าได้ต่ำกว่าสามเนี่ยแปลว่าไม่โอเคละ แปลว่าเราต่ำกว่ามาตรฐานแล้วนะฮะ เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าเกิดเปลี่ยนไปเรียนมหาวิทยาลัยนะ เปลี่ยนไปเรียนมหาวิทยาลัยอย่างสมัยพี่เรียนที่จุฬานะ เกรดมาตรฐานคือเกรดสองครับเกรด C สองจุดห้า ฮะ C บวก ถ้าต่ำกว่า C หรือ C บวกนั่นคือ ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน นะครับ เอ่อถ้าได้มากกว่า C บวกขึ้นไปเช่นได้ B B ก็คือเกรดสามนะครับ B บวกคือ สามจุดห้า พวกนี้คือคนเก่งนะคนเก่ง แล้วถ้าได้ A ก็คือเกรดสี่นะครับ พวกนี้คืออัจฉริยะ อัจฉริยะ สมัยพี่เป็นอย่างนี้นะสมัยนี้ไม่รู้ว่าจะปล่อยเกรดหรือว่ายังไงเป็นยังไงไม่แน่ใจ โอเค นี่คืออันที่หนึ่ง ที่ เอ่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตอะที่เราจะคุยกันก็คือพวก เวทน้ำหนัก พวก จี พี เอ เอ็กซ์ นะครับพวกเวทน้ำหนัก อันที่สองที่จะคุยก็คือ วิธีการหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบ แบบสูตรลัดนะอ่าแบบพิเศษนะอ่าวิธีการหา x bar เลขเยอะๆครับเลขเยอะๆแบบง่ายๆครับ แบบง่ายๆ อ่าแบบง่ายๆยกตัวอย่างเช่น เอ่อ นักเรียนในห้องเราสมมุติว่ามีสิบคน พี่อยากหาค่าเฉลี่ย x bar ของน้ำหนักนักเรียน x bar น้ำหนัก พี่ต้องคิดจากอะไรครับ
อะไรนะครับ
พี่อยากหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนัก น้ำหนักนักเรียนในห้องพี่ต้องคิดจากอะไรครับ ก็น้ำหนักแต่ละคนถูกไหม
ครับ
เราหนักเท่าไหร่
สี่สิบหก
สี่สิบหกนะฮะอ่ะเพื่อนเราหนักเท่าไหร่
ไม่แน่ใจ
เอาเดามาเดามาเดามา
โดยเดา ประมาณ ห้าสิบสอง
อ่าห้าสิบสองอ่ะเอามาอีกสักสี่ห้าคน
เออ ห้าสี่
ห้าสี่
หกสิบสาม
หกสิบสามเฮ้ยไม่ไม่มีคนผอมกว่าน้องเลยเหรอ
สี่สิบเจ็ด
อ่าสี่สิบเจ็ดอ่าโอเค อ่าแปลว่าดูเหมือน
แล้วก็
อ่า
ห้าสิบเอ็ดครับ
อ่าบวกห้าสิบเอ็ดอ่าโอเคเอาประมาณนี้มีทั้งหมดกี่คนฮะ
มีทั้งหมดหกคน
ทั้งหมดถ้าจะหา x bar ต้องหารหกโอเคไหม อืม ถ้าจะหา x bar ต้องหารหกนะครับ ปกติแล้วอย่างเงี้ยเวลาที่เราคิดอะครับ เราก็ จับบวกกันแล้วหารหกถูกป่ะ
ครับ
มันก็เลขเยอะอะเลขเยอะ พี่เสนอวิธีใหม่ครับอ่ะเรามาดูนะดูตามที่พี่บอก พี่เสนอวิธีใหม่นะฮะพี่เสนอวิธี พี่บอกว่า เอาห้าสิบไปลบสองข้างครับเพราะอันนี้มันคือสมการเห็นไหม มันคือสมการนะครับ เอาห้าสิบไปลบออกสองข้างครับ อันนี้จะเป็น x bar ลบห้าสิบครับ ข้างขวาเนี่ย ขอลบยัดเข้าไปในแต่ละตัวครับ ตัวแรกสี่สิบหกจะเหลือลบสี่ ทันไหมค่อยๆทำ
ทันอยู่
ตัวต่อไปจะเหลือเลขสองโอเคไหม
ครับ
คือเอาห้าสิบลบทุกตัวตัวต่อไปจะเหลือเลขอะไรครับ เลขสี่ ถัดไปจะเหลือเลขอะไรครับ
ถัดไป
หกสิบสามลบห้าสิบ
เหลือ สาม
เก่งมากถัดไปเหลือเลขอะไรครับสี่สิบเจ็ดลบห้าสิบ
ลบสามครับ
ถูกต้องตัวสุดท้ายครับ
หนึ่ง
ทั้งหมดหารหกครับ โอเคไหม
ครับ
เราคิดเลขนี้ฮะ เอ่อลบสี่บวกสี่หายไปนะ
ครับสอง หนึ่งไปบวกกับลบสามก็
เดี๋ยวนะสองกับหนึ่งอยู่ไหนวะ
มันจะได้เหลือ
อ๋อโอเคโอเค get get get
สองกับหนึ่งบวกกัน เป็นสามมันจะได้เหลือสาม
อ่าอ่าเอานี่ใช่ไหมเอานี่ใช่ไหม
ครับ
คำตอบก็คือเหลือสิบสามถูกป่ะ
ครับ
อ่าคำตอบคือสิบสามส่วนหก มีค่าเท่าไหร่ครับ
เอ่อ สองเศษหนึ่งส่วนหกเหรอครับ
โอเคสองเส้นหนึ่งส่วนหกได้ หรือคิดเป็นทศนิยมก็ได้มาอ่ะเครื่องคิดเลขมา สิบสามหารหก สองจุดหนึ่งเจ็ด มันคือ สองจุดหนึ่งหก ซ้ำอะครับ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะฮะ ทีนี้
ครับ
เมื่อกี้เราลบห้าสิบทิ้ง เพราะนั้นคำตอบจริงๆ x bar ของเราคือมีค่าเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสองจุด
หนึ่งเจ็ด
จบไหมฮะ
ครับ
วิธีนี้ง่ายกว่าที่จะเอา สี่สิบหก บวก ห้าสิบสอง บวก ห้าสิบสี่ บวก หกสิบสาม บวก สี่สิบเจ็ด บวก ห้าสิบเอ็ด หารหกไหมฮะ
ครับ
อ่า นี้เป็นอีก อีกวิธีการหนึ่ง ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับผม เชื่อว่าโรงเรียนจะสอนฮะ แล้วออกข้อสอบด้วยครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ถามตรงๆ เขาก็จะถามแบบถามอย่างเงี้ย เออมีหาน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนในห้องอะไรเงี้ย แต่ว่าให้น้ำหนักมาแบบติดติดกันอยู่เล้งบน สี่สิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามานั่งบวกอ่ะ ก็คิดเลขเยอะ ถ้าใช้วิธีพี่ก็คิดเลขน้อย อ่ะ พี่ตรวจคำตอบหน่อย พี่เอา สี่สิบหก บวก ห้าสิบสอง บวก ห้าสิบสี่ บวก หกสิบสาม บวก สี่สิบเจ็ด บวก ห้าสิบเอ็ด สามร้อยสิบสาม ทั้งหมดหารหก ตรงเป๊ะ เห็นปะ ตรงไหม เยี่ยม นะครับ ประมาณ โอเคไหมฮะ